เฟเดริโก เคียซ่ากองหน้าของหงแดงลิเวอร์พูลครับเขา เผยนะว่าพร้อมสละตนเพื่อเดอะค็อปนะครับ เฟเดริโก เคียซ่ากองหน้าลิเวอร์พูลครับทราบดีว่าตัวเองเนี่ยมีคุณภาพโดดเด่นพอไปเล่นตัวจริงที่อื่นแต่ยอมเป็นสำรองโอกาสน้อยที่ลิเวอร์พูลก็เพื่อตอบแทนความรักของแฟนบอลลิเวอร์พูลเหล่าเดอะค็อปนะครับ ฤดูกาลที่สองของเคียซ่าใต้เครื่องแบบลิเวอร์พูลหงแดงเนี่ยโอ้โหเนื้อตัวความฟิตดีขึ้นตามลำดับมาเรื่อยๆครับขณะที่อิทธิพลต่อเกมก็มีมากขึ้นฐานะทีเด็ดจากมานั่งสำรองนะฮะ อันที่จริงเนี่ยมีความสนใจในตัวดาวเตะชาวอิตาลีอย่างเคียซ่าเนี่ยเข้ามาในตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า นะมีหลายทีมให้ความสนใจแต่เจ้าตัวปฏิเสธเพราะอยากจะพิสูจน์ตัวเองในแอนฟิลด์ต่อไปนะครับ อยากจะซื้อใจเหล่าเดอะค็อปนะที่สนับสนุนเขาด้วยดีเสมอมา ฉะนั้นของเคียซ่าก็เปิดปากนะครับเขาบอกว่า เอาจะได้เล่นกี่นาทีผมก็เต็มที่ทำให้เต็มความสามารถพยายามช่วยทีมให้มากที่สุด ด้านจิตใจผมพยายามคิดแต่เรื่องดีๆพยายามทำให้เกิดสิ่งดีๆกับทีมนี่คือเหตุผลที่ผมอยู่ที่นี่ต่อและจะพยายามเดินหน้าตอบแทนแฟนๆลิเวอร์พูลให้มากที่สุด เคียซ่าเนี่ยลงสนามไปแล้วสิบนัดทุกรายการในซีซั่นนี้ทำได้สองประตูกับสามแอสซิสต์นะครับก็ถือว่า พร้อมจะช่วยนะครับพร้อมจะช่วยลิเวอร์พูลต่อไปจะสละตนเพื่อเหล่าเดอะค็อป ทำให้เต็มที่นะครับขอมีความมุ่งมั่นมากๆนะครับในการที่จะ ช่วยหงแดงลิเวอร์พูลเพราะว่าเขารักสโมสรแห่งนี้อย่างเต็มเปี่ยมเต็มเต็มหัวอกนะฮะก็ถือว่าพร้อมทุ่มเทจะเป็นตัวจริงจะเป็นตัวสำรองเขาพร้อมทำเต็มที่อยู่แล้วนะเขาไม่ได้หวั่นว่าจะอยู่ที่นี่แล้วเป็นสำรองตลอดถ้าไปที่อื่นจะได้เป็นตัวจริงแต่เขาขอเลือกอยู่ที่ลิเวอร์พูลนะครับ ก็ชื่นชมในหัวจิตหัวใจนะฮะหัวจิตหัวใจแล้วก็ความเป็นมืออาชีพมีอิทธิพลในห้องแต่งตัวของลิเวอร์พูลด้วยนะสำหรับเฟเดริโก เคียซ่านะครับ ไปดูกันหน่อยนะครับโอ้โหพาร์เกอร์นะครับชูว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีครบทุกอย่างนะพอไปถึงแชมป์ลีกแน่นอนนะครับ ต้องยอมรับนะครับจากด้านของสกอตต์ปาร์เกอร์ครับผู้จัดการทีมของเบอร์ลี่เชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีองค์ประกอบที่จำเป็นอย่างครบถ้วนนะในการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นนี้ แม้จะขาดทั้งมาร์ตินโอเดกาดไคฮาวเวตกราเบียลเจซุสแล้วก็โนนี่มาดูเอเก้แต่ปืนโตอาร์เซนอลครับก็บุกมาคว้าชัยชนะที่เทิร์ฟมัว สองศูนย์ จากประตูของยูเคเรสแล้วก็ดิแคนไรท์ทำให้ทีมเนี่ยนำโด่งเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะอยู่ณเวลานี้สกอตต์ปาร์เกอร์ครับพูดถึงทีมของอาร์เตต้าบอกว่า พวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่ดีมากๆพวกเขาเป็นทีมที่ผมเชื่อว่ามีองค์ประกอบทุกอย่างที่พอจะไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้ได้ ในทุกแง่มุมของเกมทั้งเกมรับเกมรุกและลูกตั้งเตะพวกเขาอยู่ในระดับท็อปวันนี้เราผิดพลาดกันไปอยู่บ้าง เกี่ยวกับการคุกคามจากลูกตั้งเตะของอาร์เซนอลทางปาร์เกอร์ก็บอกว่า หากคุณไม่มีผู้เล่นเหล่านี้คุณไม่มีทางทำประตูได้มากเท่ากับอาร์เซนอลไม่ใช่แค่สองคนนี้เท่านั้นที่จะมีทั้งกราเบียลแล้วก็ซิลบาคุณต้องมีคนเปิดบอลด้วยในทุกครั้งที่ขอให้วางบอลไปเสาไกลเนี่ยมันก็จะไปที่เสาไกลเมื่อคุณขอให้เปิดไปที่เสาแรกมันก็จะไปตรงนั้น คุณยังต้องมีจังหวะการวิ่งความแข็งแกร่งของร่างกายและพวกเขาก็ยอดเยี่ยมมากในเรื่องนั้นนอกเหนือจากพรสวรรค์ตามธรรมชาติที่พวกเขามีแล้วก็ความปรารถนาที่จะบุกบางครั้งมันก็ยากที่จะรับมือ มีหลายทีมที่เจอกับความยากลำบากในการเผชิญหน้ากับพวกเขาอืมคุณพยายามหาทางจัดการมันอยู่ตลอดสำหรับเรามันเป็นเรื่องของการควบคุมมากกว่าที่เราจะเจอกับทีมระดับท็อปอย่างลิเวอร์พูลแล้วก็แมนยูไนเต็ดนะครับ ในส่วนของคนนี้ก็ชมสดุดีเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นของเมอร์สันนะครับก็ชี้ว่าอาร์เซนอลเนี่ยครบเครื่องนะครับมีแววไร้พ่ายนะครับโอ้โหชื่นชมเลย พอเมอร์สันครับกูรูแห่งสกายสปอร์ตครับแล้วก็ตำนานแข้งอาร์เซนอลเนาะก็บอกว่าตอนนี้ไอ้ปืนโตอาร์เซนอลเป็นทีมที่ครบเครื่องและดูเหมือนไม่มีใครเอาชนะได้นะครับเด็กๆของอาร์เตต้าเนี่ยบุกไปเชือดเบอร์ลี่เมื่อคืนสบายแข้งเลย สองศูนย์ นะครับพร้อมยึดตำแหน่งจ่าฝูงระยะห่างเจ็ดคะแนน ฉะนั้นของเพออ่าเมอร์สันก็บอกว่า ตอนนี้ดูเหมือนอาร์เซนอลเป็นทีมที่ไม่มีใครเอาชนะได้พวกเขาเล่นเกมรับได้ดีมากนอกจากลูกฟรีคิกที่ชนเสาในจังหวะสุดท้ายแล้วดูเหมือนเบอร์ลี่ไม่มีแววทำประตูได้เลยทุกครั้งที่บอลถูกเปิดไปในกรอบเขตโทษล้วนถูกเคลียร์ออกไปหมดพวกเขาโหม่งทุกลูกและมีกองหลังสองคนที่ต้องการป้องกันและฟูลแบ็กสองคนที่ต้องการหยุดลูกเปิด แล้วยังมีดีแคนไรท์ ดีแคนไรท์คงทำสิบคะแนนเต็มในเกมกับเบอร์ลี่เขาไม่หยุดตลอดทั้งเกมมันเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆอย่างไรก็ตามครับมีบางอย่างที่เมอร์สันแสดงความกังวลเกี่ยวกับต้นสังกัดเก่าบอกว่า สิ่งเดียวที่ผมกังวลสำหรับอาร์เซนอลคือพวกเขาดูแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อวิกเตอร์โยเครสโดนเปลี่ยนตัวออกไปพวกเขาไม่ใช่ทีมเดิมเลย มิเกลเมริโนลงมาและเขาเล่นประสานกันได้ดีแต่พวกเขาไม่สามารถสร้างสรรค์ไอเดียและเล่นได้อย่างอันตรายจริงๆในครึ่งหลังพวกเขาเป็นเครื่องจักรที่ทำงานได้อย่างดีเยี่ยมมีพรสวรรค์มากมายในเครื่องจักรนั้นซึ่งถือว่าแปลกมากพวกเขาเป็นเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพแต่ก็มีพรสวรรค์มากมายเช่นกัน นั่นไม่ใช่เรื่องของหมูหวานสำหรับทีมอื่นๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือการชื่นชมนะแล้วก็แสดง วิสัยทัศน์นะครับในการมองอาร์เซนอลว่าตอนนี้เป็นยังไงนะครับก็ถือว่าน่ากลัวมากๆนะครับ คอนเต้พอใจฟอร์มลูกทีมครับแม้ได้แต้มเดียวนะครับ อันโตนิโอคอนเต้ครับกุนซือของนาโปลีครับพอใจลูกทีมนะครับแม้จะได้หนึ่งคะแนนก็ตาม ศึกเกาโชเซเรียเมื่อวานนี้ครับอันโตนิโอคอนเต้ก็พอใจนาโปลีเนาะถึงจะไปตีเสมอถึงจะทำได้แค่เสมอกับโคโมในบ้านตัวเองศูนย์ศูนย์นะครับนาโปลียังคงอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงด้วยกันมียี่สิบสองคะแนนครับแต่นำโรม่าทีมตามแค่คะแนนเดียวนะก็ถือว่าอันตรายโดยที่โรม่าเนี่ยยังมีเกมในมืออยู่ซึ่งแม้ว่าทีมจะเก็บได้คะแนนเดียวแต่ทางคอนเต้เนี่ยยืนยันว่าเป็นผลการแข่งขันที่ยุติธรรมแล้วก็พอใจของลูกทีมในเกมนี้ คอนเต้ก็ให้สัมภาษณ์กับ ดี เอส เอส เอ็น นะบอกว่า ผมเห็นเกมที่สู้กันอย่างดุเดือด พวกเขาอาจจะบ่นเรื่องจุดโทษแต่ในครึ่งหลังเราสมควรได้อะไรมากกว่านี้ หลายคนมองว่าโคโมเป็นทีมเล็กเพียงเพราะว่าพวกเขาชื่อว่าโคโมแต่พวกเขาเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมขอชื่นชมทั้งพวกเขาแล้วก็เราด้วย เพราะเป็นการต่อสู้กันอย่างสนุกสนาน แม้จะเจอกับความยากลำบากกับนักเตะที่เจ็บต้องโดนเปลี่ยนตัว โคโมเล่นกันได้ดีมาก อย่าลืมว่าไม่นานมานี้พวกเขาเพิ่งชนะยูเวนตุส พวกเขาเป็นทีมที่กำลังเติบโต ถ้าพูดถึงผลการแข่งขันผมจำไม่ได้ว่าวันย่าต้องออกแรงเซฟหรือเปล่า ในภาพรวมเนี่ยมันเป็นผลการแข่งขันที่มันยุติธรรมนะ พวกเขาเล่นได้ดีกว่าในครึ่งแรก แต่เราก็แข็งแกร่งขึ้นในครึ่งหลังนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจนะครับของทางอันโตนิโอคอนเต้นะครับ คอนเต้ก็พอใจฟอร์มลูกทีมนะ แม้ได้คะแนนเดียวก็ถือว่าโอเคนะฮะ